วันนี้นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ลูกหมากกันโคลงรถยนต์ honda civic FB นะครับ รถมีอาการตกหลุมนะครับ ตกหลุม ขับช้าๆ ขึ้นเนินหรือตกหลุม ตอนขับช้าๆจะมีอาการดัง เสียงดังตึกตึกกึก เสียงดังกึกกึกนะครับ ตึกตึกต๊อกต๊อกครับ เสียงดัง ตอนตกหลุม ตกหลุม ตอนที่ขับช้าๆนะครับ อาการนี้ มันไม่ใช่โช้คเสียหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนโช้คมาแล้ว นะครับ <coughs> สาเหตุนะครับก็คือลูกหมากกันโคลงรถยนต์ honda civic FB นะครับ ถ้าสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee ก็ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ของก๊อป สองตัวก็ประมาณพันหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ให้ ที่ร้านทำให้ก็ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ คู่หนึ่งพันห้า พันหก นะครับ พันเก้าร้อย นะครับ แล้วแต่ คุณภาพนะครับ ลูกหมากกันโคลงจะอยู่ตรง ถ้าใครมีเครื่องมือนะครับ มีแม่แรงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ลูกหมากกันโคลงจะอยู่ตรง นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ คือตรงนี้นะครับ ลูกหมากกันโคลง อันนี้ทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็อยู่จุดเดียวกันนะครับ ถ้ามีเครื่องมือก็ถอดขึ้นแม่แรงนะครับ ถอดล้อแล้วก็ เปลี่ยนเองได้นะครับ หรือไม่ก็ไปให้ร้าน ร้านเปลี่ยนให้ก็ประมาณ ไม่ไม่ถึง สองพัน นะครับ เปลี่ยนมาแล้ว อาการที่ดังกึกกึก หายนะครับ เสียงดังกึกกึกเหมือน ขับเหมือน รถไม่ค่อย ดีเลยครับ แล้วก็ การเกาะถนนก็ไม่ค่อยเกาะนะครับ ถ้าลูกหมากกันโคลงเสียนะครับ ไม่ค่อยยึดเกาะถนนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็หายนะครับ ถ้ามีรถใครรถใครมีอาการแบบนี้นะครับ ก็ คิดว่าลองไปเช็ค ลูกหมากกันโคลงดูนะครับ หรือไม่ก็สั่งมาเปลี่ยนเองเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปให้ เอาไปเอาไป ให้ร้านซ่อมซ่อมเขาเช็คให้อาจจะ อาจจะหมดเยอะก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนอย่างอื่น ถ้าเรามั่นใจว่าลูกหมากกันโคลงเสียเราก็ ซื้อมาหรือไม่ก็แนะนำให้ช่างเปลี่ยนแค่ลูกหมากกันโคลงให้นะครับ